อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บ ริสุทธิ์บทจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม หิสกาเร อิตังภะคะวันตังอภิปุชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันดา วา กาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเม หิสกาเร ตังธัมมังอภิปุชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันทา อภิวาท อัญชลี สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเม หิสกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันทา